สวัสดีค่ะ วันนี้เอิญได้มีโอกาสมาดูหนังรอบสื่อกับภาพยนตร์เรื่องทรชนคนสองหน้านะคะ ตอนแรกเอิญคิดว่าเป็นหนังแอคชั่นธรรมดาคนดีกับคนเลวไล่ล่ากันแบบเดิมๆแต่ยิ่งดูแล้วยิ่งรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่สองข้าง มันมีความเทา มีคำถามในใจเราตลอดเวลาว่าเราจะทำยังไงต่อ ถ้าเราอยู่ในที่ของเขา ทรชนไม่ใช่เพราะเลือก แต่เพราะโลกไม่ให้โอกาสเลือก
โชฮุน เขาเป็นคนทำให้ฉันติดยา
ทำไมไม่ชิงลงมือล่ะ
อยู่เงียบๆไม่เป็นหรือไงวะ มันยากหรือไงวะไอ้ควาย
มาเหอะจัดแม่งให้จบ
ใส่มันซะ
เรามาแฉให้พังไปเลย
ให้10เต็ม10ไปเลยค่ะกับหนังเรื่องนี้ โหดมันฮาพระเอกหล่อมาก อย่าลืมมาดูหนังเรื่องนี้กันเยอะๆนะคะ ที่โคราชเมเจอร์ซิน
ยาดะทรชนคนสองหน้า 26 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์